สวัสดีนะครับทุกๆคนนะครับผมเอกนะครับจากช่อง Baan joojeam นะครับวันนี้มีวิธีนะครับการป้องกันยุงนะครับแบบ 100% ราคาประหยัดมาแนะนำเพื่อนๆนะครับอยู่ตรงหน้าผมก็คือการกางมุ้งนั่นเองนะครับพอดีได้มุ้งมาใหม่นะครับมุ้งตัวนี้ผมซื้อมา ในราคา200 บาทนะครับตรงนี้ต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ที่โฆษณานะครับที่บอกว่ากันยุงนะครับตัวผมรับประกันได้ว่าไม่สู้ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือ กันยุงได้ 100% แน่นอนนะครับแต่ก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงโดยต้องให้น้องหมานะครับนอนในกรงเนาะแล้วเราก็กางมุ้งครอบนะครับตัวนี้ก็เป็นมุ้งขนาด8ฟุตนะครับผมซื้อมาราวๆ200กว่าบาทนะครับ200เนี่ยแหละนะครับสั่งจาก Shopee นะครับตอนนี้ก็คือยืนยันได้แน่นอนว่ากันยุงได้ 100% นะครับยุงทำไมเราต้องกางมุ้งให้สุนัขนะครับคือช่วงนี้นะครับถ้าเป็นสุนัขขนยาวนะครับหรือมีขนเนี่ยก็คือจะโชคดีหน่อยนะครับก็คือเวลากลางคืนเนี่ยขนของเขาจะช่วยกันยุงได้นะครับแล้วก็ ยุงจะไม่กัดเนาะแต่ว่าเป็นสุนัขขนสั้นนะครับโดยเฉพาะส่วนขนที่เป็นขนกำมะหยี่เนี่ยครับในสุนัขไทยหลังอานเนี่ย มันจะทำให้ยุงกัดได้นะครับ ถ้าเป็นสุนัขขนยาวเนี่ยยุงจะกัดไม่ถึงนะครับโดยยกเว้นพวกตรงจมูกเขาอาจจะโดนกัดได้นิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่า ไทยหลังอานที่เป็นพวกสุนัขขนสั้นเนี่ยนะครับจะโดนยุงกัดได้เต็มๆเลยนะครับก็คือกัดได้ 100% เลยแหละนะครับยุงเนี่ยทำไมเราไม่อยากให้กันต้องมานะครับก็คือประเด็นแรกนะครับยุงเนี่ย พอโดนกัดเวลากลางคืนเนี่ยมันจะทำให้สุนัขรำคาญนะครับหงุดหงิดเครียดนะครับก็คือพักผ่อนได้ไม่เต็มที่เนาะนะครับส่งผลต่อสุขภาพของน้องหมาได้นะครับ อย่างที่2ก็คือผิวพรรณนะครับโดยเฉพาะสุนัขที่ขนสั้นนะครับโดนกัดนะครับมันก็จะเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับก็คือเหมือนคางคกได้นะครับโดยเฉพาะโดนยุงกัดเนาะและอันสุดท้ายก็คือยุงเนี่ยนะครับมันเป็นพาหะของโรค พยาธิหนอนหัวใจนะครับก็คือถ้า ยุงไปกัดตัวที่เป็นโรคพยาธิหนอนหัวใจนะครับก็เรามากัดสุนัขของเราก็อาจจะทำให้สุนัขของเราเป็นพยาธิหนอนหัวใจได้นะครับตัวนี้ก็เป็นวิธี การป้องกันยุงแบบ 100% นะครับไม่ให้ยุงกัดแม้แต่ตัวเดียวได้ก็คือมีวิธีเดียวครับก็คือการกางมุ้งนี่แหละครับอย่างอื่นก็คือคงจะไม่มีแล้วนะครับแต่ก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับราคาประหยัดแต่ก็ไม่ง่ายเท่าไหร่ก็คือเราต้องฝึกให้สุนัขนะครับนอนในกรงนะครับนอนในกรงให้ได้นะครับไม่ร้องรบกวนเวลากลางคืนนะครับพอช่วงเช้าเราก็ เก็บมุ้งขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นเราก็เอาลงมาอีกนะครับตัวนี้ก็เป็นวิธีนะครับแบบง่ายๆราคาประหยัดมาบอกแนะนำกันนะครับโอเคครับผมเอกจากช่อง Baan joojeam อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ